ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่นากันบ้างนะครับเป็นที่นาวิวเขาหลวงนะครับจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสามด้านนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ที่นานะครับแล้วก็น้ำไม่ท่วมน้ำดีนะฮะต้องบอกว่าสามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้งนะครับซึ่งบริเวณด้านหน้าแปลงนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นสระน้ำที่อยู่บริเวณของแปลงที่ดินนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูในส่วนของทางสาธารณะที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับต้องบอกว่าเป็นที่ดินหน้ากว้างอีกหนึ่งแปลงนะครับเพราะว่าตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ที่สองร้อยเมตรนะฮะณปัจจุบันทางนะครับเป็นลูกลังบดอัดครับท่านผู้ชมหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือเนี่ยนะฮะ บ้านคนค่อนข้างที่จะห่างจากแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับรวมไปถึงน้ำประปาไฟฟ้านะฮะถือว่าค่อนข้างห่างประมาณโลถึงสองโลนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นในส่วนของข้อเสียที่ดินแปลงนี้นะฮะ วิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าที่ต้องซูมเนี่ยเพื่อว่าไม่ต้องการภาพอะไรหรอกครับท่านผู้ชมเวลาที่มันอยู่ในวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีลักษณะเป็นเขาลูกเล็กแต่เวลาถ้าซูมเข้าไปแล้วมันเทียบเท่ากับเสมือนว่าตาเราเห็นนะฮะเวลาที่ยืนที่แปลงที่ดินเนี่ยท่านผู้ชมจะได้เห็นวิวเขาแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบล หนองหลวงนะอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีครับ ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สามสิบ ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา แล้วก็เสนอขายกันในราคาที่แบบว่าราคาบ้านๆนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของราคาถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะไปต่อรองกับทางเจ้าของได้เลยนะฮะอันนี้คือในส่วนของวิวทิวทัศน์ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะพูดถึงอ่ะแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ เมตร พื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำในส่วนของนาข้าวเอาละครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูทางด้านของทิศใต้แล้วก็ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะเป็นสาธารณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมมาครับ จากทางด้านหน้านะครับซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทางแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางที่ใช้ร่วมกันนะอาจจะไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะครับเพราะว่าดูจากในแผ่นระวางหรือว่าในโฉนดนั้นไม่ขึ้นทางนะครับแต่คงจะเป็นทางที่แถวบ้านผมเนี่ยมีแบบนี้เยอะนะครับทางที่เข้าไปหัวไร่ไปนานะครับที่ใช้ร่วมกันเดินนะฮะทางด้านทิศตะวันออกนี่ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ เมตร ลักษณะของดินนะครับพื้นที่โซนนี้ก็จะออกเป็นดินร่วนปนทรายนะสามารถทำการเกษตรได้นะครับทำนาข้าวปลูกไม้ยืนต้นสามารถทำได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับทางด้านนี้นะท่านผู้ชม ที่ลูกศรปักอยู่ในณขณะนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีมีเป็นเหมือนลำเหมืองสาธารณะนะครับหรือว่า เหมือนคลองไส้ไก่นะไม่ได้เล็กไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแต่ก็มีน้ำที่สามารถที่จะดึงเข้ามาใช้ในแปลงที่ดินของเราได้เนี่ยทั้งแปลงเลยนะครับเพราะว่าสาธารณะเนี่ยยาวถึง สี่ร้อยยี่สิบ เมตรนะฮะแล้วก็ทางด้านเจ้าของเนี่ยได้วางมีลักษณะเป็นเหมือนท่อลอดเอาไว้นะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายนะครับจะอยู่ในส่วนของด้านของทิศใต้ซึ่งตลอดในความยาวเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะเช่นกันนะครับซึ่งทางด้านท้ายนั้นเราก็สามารถที่จะดึงน้ำเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราก็ได้นะฮะ ค่อนข้างที่จะดู เพราะว่านะครับเพิ่งทำการไถเตรียมนะครับแต่ทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เขาเริ่มที่จะทำนากันแล้วนะฮะอย่างที่นาในของเราในวันนี้ต้องบอกว่าจุดประสงค์ที่ขายนะครับเพราะว่าอย่าใช้ความสงสารนะครับมา หากินกันนะฮะแต่ต้องบอกว่าจุดประสงค์ที่เราต้องขายที่นาแปลงนี้เพราะว่าทางบ้านนั้น มีแม่นะที่ถ้าผมได้รับข่าวสารมานะครับคือว่าป่วยนะนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะต้องใช้เงินนะครับผมถือว่าราคาไม่แพงนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทในในสภาพหรือว่าในสภาวะณปัจจุบันที่เป็นนาข้าวนะฮะสามารถซื้อแล้วทำกำไรได้ครับท่านผู้ชมซื้อแล้วมีรายได้ให้เช่าก็ได้นะฮะ ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับลงมาจากถนนลาดยางเส้น สาม สี่ ห้า หก สว่างอารมณ์โคกหม้อนะฮะสองโลครึ่ง ซึ่งที่ดินของเรานะฮะจะขึ้นตรงกับอบต.หนองหลวง สี่ กิโลเมตร แต่ถ้ากลับไปตัวเมืองตัวอำเภอสว่างอารมณ์เพียง หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งอำเภอสว่างอารมณ์นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งอำเภอนะครับที่มีทั้งโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดสดเซเว่นซีเจถือว่าไม่ไกลนะครับห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้า เก้า กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลบวกลบอะไรอารมณ์ประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ มาดูที่ดินของเรานะครับติดต่อสอบถามต้องบอกว่าขอโทษครับท่านผู้ชมเครื่องรวนแล้วนะอุณหภูมิในร่างกายเริ่มสูงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเดินอยู่กลางแดดกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของวิวภูเขาอ่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับแล้วก็ใช้เส้นทางในส่วนของ อยุธยาอ่างทองนะครับสิงห์บุรีชัยนาทนะครับแล้วก็อุทัยธานีนะครับส่วนเบอร์โทรหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไปหลบไปแอบนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีทั้งฝนมีทั้งฟ้านะฮะวันนี้แล้วก็สภาพอากาศ ท้องเขาหลวงเนี่ยนะตอนนี้ต้องบอกว่าฝนตกนะครับไล่หลังผมมานะฮะแล้วทำให้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหร้อนมากๆเดี๋ยวผมคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ